ดใบเล็กในมือของฉัน สถานความฝันวัยเด็กที่สดใส
มาครับทุกคนนี่ครับมาพบเจอกันอีกแล้วกับ แกะกล่องพัสดุนะครับ ซึ่งรอบนี้นะครับจะเป็นการแลกการ์ดมานะครับ ก็คือของผมเอาVIP Box Set Dragon Ball Part 30 ไปแลกกับ การ์ด Dragon Ball Part 28 มานะครับ มาดูพร้อมกันนะครับว่าทั้ง 4 กล่องนี้จะมีอะไรกันบ้างครับป่ะลุย
วันพีซร่วมกัน เติมเต็มความฝันของเด็กหนวดในใจ เปิดกล่องการ์ดครั้งแรกในชีวิต มีทางยูยูฮาคุโช
เรียบร้อยแล้วนะครับกับ ซองพัสดุทั้งหมดเลยนะครับที่แกะมาแล้วนะครับ ก็จะมีอันนี้แลกมานะครับ อันนี้ F มานะครับ อันนี้ก็แลกและอันนี้ก็แลกนะครับ ที่มีแลกนะครับก็จะมีทั้งหมด 3 นะครับ อันนี้ โดยที่อันนี้แลกมากับ VIP Box Set 2 กล่องนะครับ อันนี้ 1 กล่องและอันนี้คือ 1 กล่องเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปดูที่ F มาก่อนละกันนะครับ ที่ F มามีใบนี้นะครับ 1 2 และ 3 ว้าว นี่คือใบ R นะครับ สวยมากๆครับใบ R นี่ก็ใบ R และนี่ก็คือใบ R โอ้โห เป็นไงครับทุกคน Dragon Ball Part 28 ของโอเรนยานะครับ Dragon Ball Z นะครับ Power Card Part 28 by โอเรนยานะครับ สวยงามทุกใบเลยนะครับ อันนี้ โงกุลน่าจะเป็นช่วงที่เป็นซูเปอร์ไซย่าครั้งแรกนะครับ ที่ ดาวนาเมกนะครับ สู้กับฟรีเซอร์นั่นเองนะครับ อันนี้ตอนสู้กับเวจิต้านะครับ โงกุลเวจิต้าสู้กันนะครับ แล้วก็นี่นะครับ อันนี้เป็นอยู่ที่ดาวนาเมกแล้วนะครับ อันนี้ถ้าจะไม่ผิดนะ สวยงามครับสำหรับ 3 ใบที่ทำการ F มานะครับ F หรือก่อนนะ F หรือประมูลน่าจะประมูลมานะครับ อันนี้ 3 ใบนี้นะครับ โอเค ไปลุ้นกันต่อนะครับกับ กล่องที่เหลือนะครับ คนแรกที่ประมูลไม่ใช่สิที่แรกนะครับ ที่แรกน่าจะเป็นอันนี้นะครับมีมาลุ้นกันนี่ ว้าว สวยงามครับ กับฟริเซอร์นะครับ นี่ฟริเซอร์ เป็น ตัวร้ายที่น่ากลัวมากๆเลยในภาค Z นะครับ และนี่ครับโอ้โห ใบนี้รู้สึกผมจะได้มา 2 ใบแล้วนะครับ แต่สวยงามครับ สวยงามจริง โอ้ต่อไปใบนี้สวยอีกแล้วครับ ใบนี้สวยนะครับ เป็นใบรวมนะครับ โงกุลสู้กับเบจิต้านะครับ แล้วก็จะมีร่างลิงยักษ์ของเบจิต้าด้วยนะครับ แล้วก็มีโกฮังกับคูรูรินครับ ใบนี้ใบรวมสวยครับ นี่โงกุลนะครับ อันนี้จะเป็นออร่าสีออกแดงๆนะครับ ตอนสู้กับเบจิต้านะครับ แล้วก็นี่ซุปเปอร์ไซย่านะครับ ครั้งแรกเลยนะครับ ที่ดาวนาเมกกับฟรีเซอร์นะครับ และโกฮังนะครับ นี่เป็นซูเปอร์ไซย่าตอนสู้กับเซลล์นั่นเองนะครับ 6 ใบครับ ในการแลกกับ box set นะครับ VIP นะครับ Dragon Ball Part 30 นะครับ 1 2 3 4 5 6 แลกกัน 1 กล่องนะครับ ได้มาแล้วนะครับกับต่อไปชุดนี้ครับ ชุดนี้ไหมเอาชุดนี้ก่อนละกันโอ้โหเยอะอะเอานี้ก่อนละกันครับ มาอันนี้ได้มาเป็นระดับ SR นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ และน่าจะมีใบแถมมาให้ด้วยนะครับ นี่มาลุ้นกันกับใบแรก ที่แลกมานั่นคือ ว้าวเซล อันนี้เซลนะเป็น SR นะครับ เป็นใบทองสวยงามเป็นใบแรกเลยนะครับนี่น่าจะเป็นเซลล์ที่ปล่อยพลังคลื่นเต่านะครับ เป็นการก๊อปปี้นะครับท่าของโกคูหรือโงกุลนั่นเองนะครับ เพราะเซลล์นี้นะครับน่าจะเป็นร่างดัดแปลงนะครับที่ดร.เกโร่เนี่ยได้เก็บรวบรวมข้อมูลของนักสู้นะครับ ชาวแซดนะครับ เก็บข้อมูลเสร็จแล้วก็มาสร้างมนุษย์ดัดแปลงนะครับ ตั้ง 16 17 18 19 แล้วก็ 20 รวมถึงเซลล์ด้วยนะครับไปลุ้นกับใบต่อไปนะครับ ใบนี้คือใบนี้เบจิต้านะครับนี่จะมีตำหนินิดนึงครับ ด้านบนครับตรงนี้จะเป็นขีดหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ สวยงามครับเบจิต้ากับ SR ใบนี้นะครับ2ใบนะครับ ใบนี้ก็มีตำหนิอยู่แต่ไม่แน่ใจว่าตรงไหนนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ สวยงามหมดเลยและนี่ครับใบแถมอีก2ใบลุ้นกันกับใบแรก 1 2 และ 3 พระเจ้าช่วย ผมมีใบนี้รวมแล้ว4ใบนะครับทุกคน สวยงามไหมสวยงามจริงครับ และใบนี้ครับ นี่โอ้โหอันนี้รวมตัวร้ายนะครับ ของฟริเซอร์นะครับ แล้วก็มีหน่วยรบพิเศษนะครับ หน่วยรบพิเศษกินิวนะครับ 1 2 3 4 5นะครับ ตัวนี้น่าจะเก่งมากๆเลยตัวนี้ ผมจำไม่ได้ว่าชื่อว่าอะไรซาโบนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็กินิวนะครับ นี่ สวยงามครับใบนี้แต่ใบนี้ก็สวยงามอยู่แล้วครับแน่นอน โอเคนะครับสำหรับกล่องนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ ในการแลกมา แลกอันนี้ 1 ใบต่อ 1 กล่อง VIP Box Set Dragon Ball นะครับ แล้วก็ใบนี้อีก 1 กล่องรวมเป็น 2 กล่องที่ผมแลกไปนะครับ แล้วผมได้มา หลักๆคือ 2 ใบแล้วก็ 2 แถม 2ใบนี้ก็แถมมานะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ อันนี้ของครูเพนนะครับครูเพน นะครับ อันนี้น่าจะเป็นของคุณกิตภาสนะครับ ของคุณกิตภาสนะครับ ที่อยู่ในกลุ่มและต่อไปอันนี้ นี่มา น่าจะเป็นของคุณรังสรรค์นะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ โอ้แต่แถม มีของแถมมาให้ด้วยเนี่ย มีการ์ดพิเศษแถมมาให้ด้วยนะครับ คุณรังสรรค์นะครับ ขออนุญาตใช้ กรรไกร ตัดหน่อย ว้าว เจอใบแรกเลย อันนี้ก็แลกมา1กล่องเหมือนกันนะครับ แลกเป็น SR มานะครับ ว้าว ใบนี้มาก็สวยเลยนะครับ ใบนี้มาก็สวยเลย ปล่อยพลัง ผมจำไม่ได้ว่าชื่อพลังของชื่อว่าอะไรนะครับของเบจิต้านะครับ Cannon หรือเปล่า Flash Cannon หรืออะไรสักอย่าง Attack Cannon หรือเปล่า อันนี้เป็น SR นะครับ สวยงามอีกแล้วนะครับ สวยงามสวยงาม พลังต่อเนื่องหลายลูกเลยนะครับสำหรับ เบจิต้าโอ้โหทองทั้งใบเลยนะครับเนี่ย ทองทั้งใบส่วนเมื่อกี้นี้เหมือนจะทองไม่ทั้งใบหรือเปล่าแค่บางส่วน ขอบขอบยังเป็นสีนะ อันนี้ก็เป็นสีออกสีเหลืองหรือสีทองไม่แน่ใจนะครับ แต่ดูแล้วทองทั้งใบเลยนะครับโอ้โหสวยงามครับ ว้าว มาลุ้นกันต่อครับกับใบที่เหลือนะครับ ตรงนี้มีแถมด้วยอ่ะ1 2 3ว้าว เป็นลายไข่ปลา อันนี้น่าจะเป็นใบ R นะครับเซลล์นะครับกับ เฮ้ย ใบนี้ ใบ R เหมือนกันลายเรียบนะครับ ซึ่ง อันนี้มีซ้ำอยู่นะครับ แต่สวยงามครับชอบครับ ชอบทุกใบเลยนี่ก็ซ้ำกับใบนี้เป็น R กับ SR นะครับ R กับ SR แล้วก็ใบนี้ไง นี่นี่นี่ ว้าว3ใบแล้วนะครับ สวยงามอีกแล้วนะครับ นี่สวยงามจริงครับ สวยงามมาก
แม้เวลาจะผ่านไป
มา ค่อยๆสะสมกันไปนะครับ และมาดูของแถม โอ้โหขอบคุณมากเลย
การ์ดเหล่านี้ยังคงมีค่า
ขอบคุณมากเลยครับ นี่ โอ้โห อะไรเนี่ย
เป็นส่วนหนึ่งในความฝัน
จะบอกว่าผมไม่เคย ไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับ
เป็นความสุข ที่ไม่เคยหายไป
การ์ดพลังพวกนี้เลยนะครับแต่สวยงามครับอันนี้ก็เป็นโกคูแบล็กนะครับ
แก่ที่รัก
โกคูแบล็ก
ในโลกของ
EL ระดับไหนผมไม่แน่ใจเลยนะครับ
เต็มไปด้วยเรื่องราวและพลัง
แต่สวยงามครับสวยงามจริง ว้าวนี่ก็สวยครับ
Dragon Ball One Piece ร่วมกัน
แบล็กเหมือนกันหรือเปล่าไม่ แน่ใจ ไม่น่าใช่นะครับ
เติมเต็มความฝันของเด็กหนวดในใจ
เรียกว่าอะไรไม่รู้ครับ อ่ะ อันนี้ BS นะครับบอลหรือเปล่า มาดูใบแถมใบต่อไปโอ้โหยังชอบเลยครับทุกคน สงสัยต้องเก็บแล้วแหละมาใบนี้ครับคือใบอะไร HR เฮ้ย HR โงกุลนี่เป็นร่างบลูหรือเปล่าเขาเรียกร่างอะไรไม่แน่ใจครับ โอ้โหสวยงามครับ HR สุดยอดเลยครับ ต่อไป โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณจริงๆขอบคุณเลยนะครับอันนี้ นี่ ชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้นะ กับคูโรลินนี่โหสวยงามครับทุกคน ชาวสื่อใช่ไหม ต่อไป ขออนุญาตแกะแล้วกันอยากเห็นใบจริงครับ สัมผัสใบจริงๆเลยนี่โอ้สวยงามครับ ตัวโกงชื่ออะไรไม่รู้อ่ะผมจำไม่ได้จริง นี่กับนี่นะครับ ลูกน้องของฟรีเซอร์นะครับโอ้โหเพียบเลยครับทุกคน ขออนุญาตไม่แกะแล้วกันไม่เป็นไร เบจิต้านะครับกับ HR ร่าง HR BS นี้บูนะครับบูเกิดใหม่นะครับอูบุดิอูบุนะครับ อันนี้บูนะครับ โอ้การ์ดสวยครับนี่ก็บูนะครับ แล้วก็ใบนี้อ้าวอะไรเนี่ย โอ้โหอันนี้น่าจะเป็น The Movie หรือเปล่าไม่แน่ใจ สวยงามครับสวยงามหมดเลยนะครับโอเคขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับของแถมที่ให้มานะครับ แล้วก็ชิ้นพิเศษนี้นะครับน่าจะเป็นใบระดับสูงนะครับ HR นะครับนี่ แล้วก็นี่นะครับโอ้สวยงามมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยครับและคลิปนี้นะครับนี่ ก็ทั้งหมดนะครับเป็นใบที่สวยงามทั้งหมดเลยนะและนี่ก็คือเป็น SR นะครับที่ได้มา สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้คลิปต่อไปมีอะไรเราจะมา นำเสนอกันให้ดูอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เป็นความสุขที่ไม่เคยหายไป แก่ที่รักในโลกของเรา เต็มไปด้วยเรื่องราวและพลัง Dragon Ball One Piece ร่วมกัน เติมเต็มความฝันของเด็กหนวดในใจ กาที่รักใมือของฉัน คือความฝันและความรักที่ไม่เลือนหาย ในทุกวันที่ได้มอง คือความสุขที่ไม่มีวันจางกาที่รักในมือของฉัน
อ้าวไม่ได้เดี๋ยวมีสองข้างนะ
กาที่รักใน
สอง
มือของฉัน คือความฝันและความรักที่
ด้วยนะ นะ นะ
ใบ
นะเอา
เล็กในมือของฉัน
มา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 
สืบทานความฝันวัยเด็กที่สดใส Dragonballz เซนเซยาและอื่นๆทุกใบคือความทรงจำที่ไม่เลือนหาย การที่รัก
มาครับทุกคนนี่ครับคือพัสดุนะครับที่ได้ทำการแลกในส่วนของ VIP Box Set Dragon Ball Part 30 กับ Dragon Ball Part 28 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันครับว่ามีใบไหนบ้างครับที่ผมได้แลกมา ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ